สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดียมี เจ็ด ที่นั่งรถครอบครัวยอดนิยมนะคะ Toyota Fortuner นะคะ รุ่นนี้เป็น TRD Sportivo นะคะ เป็นตัว Black Top นะคะ มาแนะนำให้พี่ๆชมกันอีกแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะ เป็นมาพร้อมกับชุดแต่งที่ครบครันรอบคันนะคะ มีออปชั่นทั้งภายนอกและภายในค่ะ ใครสนใจตัวนี้นะคะต้องรับชมกันให้จบค่ะ คันนี้นะคะมาในราคาพิเศษ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มาสภาพสวยๆ ใหม่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวต้องแจ้งก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะ มาเป็นแบบสภาพเดิมๆนะคะ โครงสร้างดีๆ สีเดิมๆ เป็นรถที่ยังไม่ปรับสภาพเลยนะคะ ถ้าใครสนใจคลิปนี้นะคะ ต้องรับชมกันให้จบค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย กระจังหน้าของ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับกระจังหน้าสไตล์สปอร์ตนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ TRD แบบชัดเจนเลยนะคะ สวยๆเลยอยู่ตรงที่กระจังหน้านะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวไฟที่เป็น bi-beam แอล อี ดี นะคะ ตัวไฟ bi-beam นะคะ จะมากับไฟลูกแก้วใสๆค่ะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็จะมี Daytime Running Light มาให้แล้วนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวมากันแบบใสๆเลยค่ะ สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนล่างกันบ้างค่ะ ด้านล่างนะคะ ตรงกันชนล่างนะคะ จะมาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ เป็นไฟตัดหมอกของไทโคอิโตะนะคะ สวยใสไร้ริ้วรอยนะคะ ไม่มีความเหลืองแต่อย่างใดนะคะ สภาพพร้อมใช้งานค่ะ คันนี้นะคะ ถ้าเอาไปใช้ต่อนะคะ ก็ปรับสภาพกันน้อยมากค่ะ เพราะมากันแบบสวยๆดั้งเดิมอยู่แล้วนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ให้พี่ๆดูความเงาก่อนนะคะ ต้องแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารถคันนี้ยังไม่ปรับสภาพนะคะ ยังได้ความเงาความใส สันเหลี่ยมคมอยู่ครบกันขนาดนี้นะคะ ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตรงด้านข้างกันบ้างนะคะ ให้ดูสีผิวพรรณก่อนค่ะ มาแบบขาวๆใสๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมอยู่กันครบๆเลยค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนะคะ มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันค่ะ คันนี้ก็ติดคิ้วซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง TRD ค่ะ ดูแม็กกันบ้างค่ะ แม็กนะคะจะได้ในชุดของ TRD นี่นะคะ ตัวท็อปสุดจะได้เป็นแม็กยี่สิบเลยนะคะ ถ้าเป็น Fortuner ปกติทั่วไปจะได้เป็นแม็กสิบแปดค่ะ ตัวแม็กนะคะจะเป็น ทูโทนนะคะ จะเป็นร่องดำปัดหน้าเงานะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ TRD ชัดเจนเลยนะคะ ตัวแม็กคันนี้นะคะ จะไม่มีรอยครูดฟุตบาทเลยค่ะ แล้วยางที่ได้นะคะ ก็จะยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นยางสภาพใหม่เลยค่ะ ร่องสะพานยางอยู่กันลึกๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงใต้ซุ้มล้อกันบ้างค่ะ แบบเดิมๆเลยนะคะ ได้ตัวโครงสร้างเดิมๆค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีการขึ้นสนิมนะคะ ตัวสปริง ตัวคอย ตัวโช้คก็มาแบบเป็นชุดของ ที อาร์ ดี นะคะ จะเป็นสีแดงโดดเด่นค่ะ สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ เพราะถ้าเป็นตัว Fortuner ปกตินะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ แต่ถ้าเป็นของตัวท็อปนะคะ ก็จะเป็นสีแดงค่ะ ตัวกระจกนะคะ จะได้เป็นกระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ ตัวสีขาวกระจกสีดำนะคะ เป็นเอกลักษณ์พิเศษของตัวท็อปนะคะ โดยเฉพาะตัวรุ่น Black Top นะคะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นของมูรากามิค่ะ มาสภาพสวยๆใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวค่ะ สภาพพร้อมใช้นะคะ แล้วก็ดูบันไดข้างของคันนี้ค่ะ นอกจากรอยเปื้อนที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ สภาพอย่างอื่นนะคะ อยู่สวยสมบูรณ์ค่ะ คิ้วกันสาดก็ติดมาให้ครบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านในกันบ้างค่ะ เรามาเริ่มจากฝาข้างกันก่อนนะคะ ฝาข้างของชุดตัว Sportivo นะคะ ก็จะเป็น ทูโทน นะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงค่ะ ตัวสีดำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพลาสติกขึ้นรูปนะคะ แล้วก็จะมีบุนุ่มสีดำค่ะ บุนุ่มสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีคาดโครเมียมเพิ่มมิติให้กับตัวรถค่ะ เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ จะเป็นปรับออโต้ทุกบานนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูพวงมาลัยกันบ้างค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นมัลติฟังก์ชันแบบสามก้านนะคะ สภาพหนังนะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยลอกรอยร่อนนะคะ เรามาดูตรงเบาะกันบ้างค่ะ เบาะของชุด ที อาร์ ดี นะคะ ก็จะเป็น ทูโทน เช่นเดียวกันค่ะ ตัวเบาะ ทูโทน นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีแดงค่ะ แล้วก็เดินด้ายตะเข็บคู่สีแดงนะคะ มาแบบสปอร์ตสปอร์ตเลยค่ะ ตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้า แปด ระดับเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งข้างคนขับค่ะ ถือว่าให้ให้มากันครบนะคะ แล้วก็สวยสมบูรณ์ค่ะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับสครับเพจให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และมีโลโก้ ที อาร์ ดี อีกเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับปุ่ม Start Engine นะคะ เดี๋ยวเดียจะหมุนพวงมาลัยนะคะ แล้วลองสตาร์ทให้พี่ๆดูค่ะ กุญแจเราต้องอยู่ใกล้ๆตัวนะคะ เราเหยียบเบรกนะคะ แล้วเรากด Start Engine ตรงนี้ค่ะ ง่ายๆ ครั้งเดียวติดนะคะ มาพร้อมกับความกระหึ่มเลยนะคะ ดูมาตรวัดกันบ้างค่ะ มาตรวัดนะคะก็เป็นทูโทนนะคะ ดำแดงนะคะ สวยๆเลย คันนี้นะคะ ไมล์แสนสามเท่านั้นค่ะ ถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เรามาดูตรงคอนโซลกันบ้างค่ะ สีดำนะคะ แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมลำโพง เจ บี แอล นะคะ มาแบบกระหึ่มกระหึ่มรอบคันเลยนะคะ มีตั้งแปดลำโพงนะคะ นี่ตัวคอนโซลสวยนะคะ ไม่มีรอยกาว ไม่มีรอยขูดรอยขีดนะคะ เรามาดูตรงตรงวิทยุกันบ้างนะคะ เสียงดังฟังชัดครบทุกช่องนะคะ เดี๋ยวเดียจะลองถอยหลังให้ดูค่ะ นี่ คันนี้ก็จะมาพร้อมกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็มี Navigator ให้ด้วยนะคะ ถือว่าครบครันเลยนะคะ แล้วก็แอร์นี่มาแบบกระหึ่มกระหึ่มเลยนะคะ ขออนุญาตหรี่แอร์นิดนึงนะคะ แอร์ของ Fortuner ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ว่าทั้งเย็นทั้งฉ่ำนะคะ เย็นกันทั่วคันรถค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวปรับระดับนะคะ ว่าเราจะเลือกขับสองหรือขับสี่นะคะ สภาพฝนตกอะไรอย่างเช่นช่วงหน้านี้นะคะ ขับสี่ก็เหมาะค่ะ เพราะว่าเพิ่มการยึดเกาะถนนนะคะ แต่ถ้าช่วงปกติที่ขับถนนอะไรปกติแบบไม่ได้ขรุขระอะไรมากขับสองก็สะดวกค่ะ ประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีรอยนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวทำการปรับสภาพให้สวยสมบูรณ์แน่นอนค่ะ แล้วก็จะมี Eco Mode Power Mode กันลื่นไถลให้มากันครบอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะ อืม เม็ดอาร์คนะคะ เรียงเส้นสวยๆเลยค่ะ สภาพสวยงามนะคะ สติกเกอร์ไม่มีรอยแกะรอยลอกรอยร่อนนะคะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยประแจเลยค่ะ คันนี้สวยสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างด้านที่นั่งแถวสองกันบ้างนะคะ ตรงที่นั่งแถวสองนะคะ ฝาข้างนะคะ สวยนะคะ ทูโทนลายริ้วรอยค่ะ มีโลโก้ ที อาร์ ดี ตรงนี้ให้ด้วยแล้วนะคะ นี่มาแบบสวยๆเลย กล้องไม่โฟกัสนะคะ นี่เป็นโลโก้ ที อาร์ ดี แบบชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ที่นั่งแถวสองนะคะ เป็นเบาะ two-tone นะคะ สภาพเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยย่นนะคะ เบาะนุ่มๆแน่นๆนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้งานนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีพนักวางแขนอะไรให้ด้วยนะคะ นี่ พร้อมใช้เลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูฝ้ากันบ้างค่ะ ตัวฝ้านะคะเป็นสีเบจสวยๆเลยนะคะ สะอาดสะอาดค่ะ มีแอร์แถวสองให้นะคะ ให้มากันครบเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานค่ะ ตัวกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ให้มาทั้งสองฝั่งนะคะ พร้อมตะขอแขวนค่ะ สครับเพจด้านหลังก็มีมาให้ครบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คันนี้อุปกรณ์ครบครันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้บ้างนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นที่พักวางแขนนะคะ เราก็มีเป็นที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวช่องเสียบกระแสตรงกระแสสลับของคันนี้ให้มากันครบเลยนะคะ จะใช้ปลั๊กแบบไหนคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ เพราะมีมาให้หมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คนี่ สวยๆเรียงเส้นนะคะ ไม่มีการทำสีนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดไม่มีงอค่ะ สวยเดิมค่ะ คันนี้สภาพขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพยังสวยขนาดนี้นะคะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อมากันแบบแนบสนิทค่ะ ตัวแม็กนะคะ แม็กยี่สิบ two-tone นะคะ ไร้รอยครูดฟุตบาทค่ะ ตัวยางนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูชัดซีกันบ้างนะคะ นี่ไร้รอยต่อนะคะ มาแบบสวยๆเลยสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆค่ะ เรามาดูตรงด้านหลังกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ ไฟหลังสวยมากเลยนะคะ เป็นเหมือนปีกนกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูจากด้านล่างกันก่อนนะคะ ด้านล่างนะคะ ยางอะไหล่ให้มากันครบนะคะ อยู่ใต้ใต้ล้อนะคะ ก็ให้ยางอะไหล่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวกันชนล่างของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำสไตล์สปอร์ตนะคะ แล้วก็ฝังไฟทับทิมมาให้ด้วยค่ะ ตัวโลโก้ สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo Sigma โฟร์ นะคะ ไม่มีรอยขึ้นสนิมนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้อยู่ครบนะคะ โลโก้ Toyota Fortuner อยู่กันครบค่ะ มาดูไฟอีกฝั่งหนึ่งบ้างค่ะ ไฟท้ายนะคะจะได้เป็น Light Guiding นะคะ มาแบบสวยโฉบเฉี่ยวทันยุคทันสมัยค่ะ สภาพไฟนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ สภาพพร้อมใช้งานค่ะ ตัวฟิล์มนะคะ เส้นไล่ฝ้าอยู่กันครบค่ะ สปอยเลอร์นะคะ ด้านบนเป็น black top นะคะ ก็จะได้เป็นสปอยเลอร์สีดำนะคะ พร้อมพร้อมกับไฟตัดเบรกดวง พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่หลังคากันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นหลังคา black top นะคะ มาแบบสวยๆเลยนะคะ แค่ทำความสะอาดก็สวยน่าใช้แล้วนะคะ คันนี้มาพร้อมกับหูวิทยุแบบ shark fin นะคะ ทั้งสวยทั้งหรูนะคะ และไม่เกะกะเวลาเข้าห้างด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดเข้าไปดูข้างในกันบ้างนะคะ เราเพียงแค่แตะตรงนี้นะคะ เบาๆนะคะ คุณผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆนะคะ เพราะฝาของ Fortuner จะเป็นระบบเปิดให้อัตโนมัตินะคะ คือไม่หนักเลยนะคะ คุณผู้หญิงก็สามารถใช้ได้ แถวสามนะคะ เป็นที่นั่งสำหรับเด็กก็ได้นะคะ หรือว่าจะเราพับขึ้นนะคะ แล้วเก็บของก็ก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เราก็ถอดออกมาเพื่อเตรียมทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวสามนะคะ ฝ้าอะไรก็สะอาดนะคะ แล้วก็มีแอร์แถวสามให้นะคะ ดูหัวน็อตกันบ้างค่ะ ไม่มีรอยแกะนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ ตัวตรงกระดุมตรงโช้คนะคะ สวยๆเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ร่องน้ำฝนอะไรก็อยู่สภาพดีนะคะ ตรงหัวน็อตของไฟก็ไม่มีรอยไขนะคะ ไฟที่ได้นะคะ ก็เป็นไฟผาดเดิมเลยนะคะ เป็นของสแตนเล่ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นของสแตนเล่ดั้งเดิมจากโรงงานนะคะ ภายนอกคันนี้ก็ยังไม่ได้ปรับสภาพก็สวยขนาดนี้นะคะ ถ้าปรับสภาพก่อนส่งมอบนี่ต้องสวยมากๆแน่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาปิดแล้วไปดูส่วนอื่นกันบ้างนะคะ แตะแค่ปุ่มเดียวนะคะ ก็ปิดง่ายๆนะคะ จะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใช้คันนี้ก็สะดวกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ อ่า ด้านข้างฝั่งซ้ายนะคะ สีผิวพรรณนะคะ ขาวๆใสๆเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนะคะ มาแบบแนบสนิทค่ะ ตัวแม็กนะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทเลย เป็นทูโทนนะคะ เรามาดูชัสซีกันบ้างค่ะ ไม่มีรอยตัด ไม่มีรอยต่อนะคะ สวยๆพร้อมใช้ค่ะ ลองดูที่นั่งแถวสองกันนะคะ ที่นั่งแถวสองนะคะ เป็นหนังนะคะ นุ่มๆแน่นๆนะคะ ไม่มีรอยขาดนะคะ สภาพพร้อมใช้งานค่ะ ตัวฝาด้านข้างนะคะ ทูโทนค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ดูเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงเส้นเดิมๆเลยนะคะ นี่ ดูเลยค่ะ สภาพสวยๆนะคะ ไม่มีบุบ ไม่มีคด ไม่มีงอนะคะ สภาพพร้อมใช้งานค่ะ ตัวสครับเพจนะคะ อยู่กันครบนะคะ คันนี้สวยมากๆ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ไมล์ก็แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ตัวบันไดข้างนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ มาแบบเดิมๆเลยค่ะ คันนี้ก็ติดคิ้วกันสาดให้สภาพพร้อมใช้งานนะคะ สำหรับกระจกทั้งสี่บานค่ะ แล้วก็ฟิล์มก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะ ที่กระจกทุกบานก็มีโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะคะ นี่ ไม่ทราบมองเห็นไหมนะคะ นี่นะคะ ทุกบานจะมีโลโก้โตโยต้าหมดเลยค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าเป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ สครับเพจอะไรก็อยู่กันครบนะคะ เดี๋ยวดูที่นั่งฝั่งข้างคนขับบ้างนะคะ มาดูเบาะกันก่อนค่ะ เบาะนะคะ เป็นหนังทูโทนนะคะ ไม่มีรอยขาด ไม่มี การยุบตัวนะคะ มาแบบนุ่มๆแน่นๆเลยนะคะ ตรงนี้มีรอยบ้างนิดหน่อยไม่ไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถปรับให้อยู่ในสภาพสวยได้นะคะ ตัวคอนโซลนะคะ มาแบบ ไร้รอยขีดข่วนค่ะ ลำโพงมีให้กระหึ่มรอบคันนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับตัว แอร์แบ็ก เจ็ด ใบด้วยนะคะ สะดวกสบายสำหรับการเดินทางนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ให้ด้วยค่ะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ตัวฝาข้างนะคะ ทูโทนไร้รอยขีดข่วนนะคะ มาแบบสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คเม็ดอาร์คของคันนี้กันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ นี่นะคะ เดิมๆไม่มีการทำสีพ่นสีทับนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยคดรอยงอนะคะ ตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยไขรอยประแจแต่อย่างใดค่ะ สติกเกอร์นะคะ ไม่มีการพ่นสีทับนะคะ สภาพสวยเดิมเลยค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยค่ะ สครับเพจนะคะ สวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยลอกรอยล่อนค่ะ คันนี้ก็ตัวที่นั่งก็เป็นปรับไฟฟ้า แปด ระดับเหมือนกันนะคะ มาแบบสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ตัวกระจกข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ แต่จะเป็นสีเดียวกับตัว Black Top นะคะ แล้วก็จะมีไฟข้างมาให้นะคะ เป็นของมุรากามิค่ะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว ไม่มีความเหลืองนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ ดูแม็กกันบ้างนะคะ แม็กหน้านะคะ สวยนะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทค่ะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวใต้ซุ้มล้อค่ะ คอยสปริงอะไรอยู่กันครบนะคะ หัวน็อตมากันแบบเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจเลยนะคะ สภาพสวยไม่อยากให้พลาดกันเลยนะคะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนะคะ มากันแบบแนบสนิทเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงของคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด คันนี้นะคะ Toyota Fortuner สองจุดแปด คันนี้นะคะ จะมาด้วยเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆลองฟังเสียงดูนะคะ เดินได้เรียบ เดินได้ smooth นะคะ คันนี้มาใหม่แสนต้นๆเท่านั้นค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหัวน็อตกันนะคะ หัวน็อตแก้มนะคะ นี่นะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ สายไฟอะไรอยู่กันครบนะคะ หัวน็อตไฟนะคะ เดิมๆเลยค่ะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ มากันแบบสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ไฟก็เป็นถาดเดิมจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงคานหน้าหม้อน้ำกันบ้างนะคะ ตรงๆนะคะ ไม่มีการบุบคดหรืองอนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ ไม่มีของเหลวรั่วไหลซึมนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ เอาไปใช้ต่อกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมอะไรใดๆอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ หัวน็อตมากันแบบเดิมๆเลยค่ะ ตัวไฟนะคะ เป็นไฟไทโคอิโตะทั้งสองฝั่งนะคะ มีโลโก้อยู่ชัดเจนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เป็นของแท้แน่นอนนะคะ ตัวหัวน็อตนะคะ นี่เห็นไหมคะ หัวน็อตแก้มนะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ ดูใต้ฝากระโปรงกันบ้างนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีการถอดเลยค่ะ รูกลมๆนะคะ คมอยู่นะคะ สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่กันครบนะคะ สติกเกอร์นะคะ ไม่มีการพ่นสีทับแต่อย่างใดนะคะ รูกลมๆคมอยู่ค่ะ สภาพสวยๆเลยค่ะ รูกลมๆคมอยู่นะคะ ตัวแผ่นกันความร้อนอยู่กันครบนะคะ เดี๋ยวเดียจะสรุปให้ฟังกันอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด นะคะ เป็น ที อาร์ ดี Black Top นะคะ มาแบบสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นสียอดนิยมสีขาวนะคะ คันนี้มาในราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อเดียนะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ หรือจะแอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า แปด เก้า เก้า หก หนึ่ง นะคะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมอะไร แจ้งสอบถามได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ แล้วก็อยากให้เดียรีวิวคันไหนอะไรยังไงก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ